ตอนนี้นะคะก็คือขั้นตอนในการที่เราจะทำอะไรนะเธอ
หมกหม้อครับ
โอ้มกหม่อ
ปลาหนู
ปลาหนูมกหม่อหากินได้ไหม
ว่า ปลาแม่น้ำครับ
โอ้เป็นปลาแม่น้ำปลาแม่น้ำอะไรคะ
น้ำซีครับ
โอ้น้ำซี่น้ำซี่น้ำซี่ น้ำซี่ครับ อันนี้คือ
ของของฝากจากร้อยเอ็ดครับ
โอ้ของฝากจากร้อยเอ็ดนะคะ อันนี้ก็คือขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ อ่าอ่าเขาเรียกว่าปรุง
อืมปรุงเครื่องก่อนครับสูตรไผสูตรมันครับ
ก่อนใช่ไหม อ๋อปรุง อ๋อปรุงเครื่องเสร็จนะคะ แล้วเขาก็อาจะถึงเอาไปใส่ทำความให้สุก
อ่า ใส่หม้อแล้วก็ไปตั้งไฟ
อ๋อใส่หม้อตั้งไฟก็คือ ก็คือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรนะคะ
หมกหม้อปลา
มกหม้อโอเคหลังจากที่เราดูขั้นตอนการทำเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาเชฟนิดนึงนะคะ เชฟนี่นะคะอ่าเป็นเชฟประจำบ้านของเราเลยนะคะเนี่ยก็คือสรรหาของกินนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะลงใน เอ่ออะไรนะ YouTube นะคะอ่าเราจะทำอ่า YouTube ช่องส่วนตัวให้กับ อ่านั้นเลยนะคะเนี่ยเพราะว่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ใครไม่มาอย่าพลาดเลยนะคะเนี่ยอ่ามาชิมเลยมาชิมเลยหากินไม่ได้นะคะ เพราะว่าปลานี้ปลาจากแม่น้ำซี่เออหากินยากจริงๆนะคะ ซึ่งนะคะพ่อก็คือปู่อ่ะปู่ก็คือพ่อนะคะ หาไว้นะคะเป็นของฝากนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ